สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา test สั้นๆนะครับ แปลงตัวแปร string เป็น int นะครับ โดยผมจะทำให้เอ่อ str หนึ่งนะครับ เท่ากับนะครับนะครับ แล้วก็กดดูนะครับ str หนึ่งภาษา Python นะครับ ตัวแปร str หนึ่งก็เป็น string นะครับ ก็คือเก็บ หนึ่ง สอง สาม นะครับ จะเช็คว่าตัวแปรเป็นชนิดอะไรใน Python ให้เขียน type ตามด้วยตัวแปรลงไปนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เขาจะบอกเป็น class string นะครับ เมื่อบอกเป็น class string เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เราจะแปลง str หนึ่งให้เป็น int นะครับ str หนึ่งเท่ากับให้กด int int ย่อจาก integer นะครับ ก็ str หนึ่งลงไปนะครับ แล้วกดดูครับ str หนึ่งก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ จากตอนแรกที่มันจะเป็น string นะครับ ลองเช็คเช็ค type ได้นะครับ เช็ค type ล่าสุดนะครับ type type นะครับ แล้วก็ str นะครับอ๋อขอโทษครับ มัน str หนึ่งนะครับ นะครับ ก็เป็น class int เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณครับ